มันดึงสีเลี้ยวเหรอ สวย
มันมีสองตีเมื่อกี้มันยิงกันอยู่อ่ะ
หลังยิงบ้านแอล แล้วก็
ห้อนี่ ห้อนี่
Double kill.
<laughs>
ตาย พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ระวังพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ระวังพ่อใหญ่
ดาว ไอตัวของฟ้ายิงมา
มายัดแลดไปหาเขาเถื่อจะเผาเจ้าขึ้นได้ไปหาเขาเมื่อกี้ ใจเย็นๆแป๊บนึง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออ
มันอยู่วงฟ้าป่ะ
บานแนวเนี่ยบานแนวเนี่ย
ยิงยากยิงยากอยู่ เข้าไป40โอเคมุมมันยิงยากครับ
ดาวซี่มั้งอ่ะ
ดาวไหมล่ะ
ดาวดาว
ทั้งเมียกันมีห้อยยิงปืนอีก
Interactive's here.
เอาเมียดาเราบัดพ่อใหญ่เนี่ย
ฟ้าอยู่ไหน
อ๋อหลาก็ไปตายดับเดียววะเดี๋ยวอ่ะ ใจเย็น ตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงนี้ มันได้ประตู
โคตรเจ็บอ่ะมันดาว
ดาว
หรืออีกตัวมันมีสองตัวนะ
Triple kill.
ตีแกล้งมันแหละระวังนะยุก ในบ้านในบ้านในบ้าน ว่าเล่นล็อกล็อกแรกๆอยู่บักท่านนะ ในบ้านดาวในบ้านดาว บักเมื่อกี้บักท้องหน้าต่างสั้นล่างอ่ะ
Quadra kill.
ข้างในไม่ตัวนะสูทั้งหัวเลยทางเข่าดิ150นี่
บ้านนี้มี
เฮ้ยปอตายเสียป๊าดตีโห
Dominating.
ไอ้วงมันเกิดจีไหลแห้งคักแต่ว่าล้วงอะไร นั่นดับน้องเตยมันอยู่นั่นแหละมันกำลังฮีดกันอยู่ล่ะ ได้ไหม มันอยู่ในตู้แหละเดี๋ยวนะมันอยู่ในตู้เขายิงอ่ะอ้อมขึ้นบนอ้อมขวาไปละเตยอ้อมขวาไปห้อง
มันอยู่ในตู้เลย แมน
มันอยู่ด้านในนะซุปปอบผีเป้าเนี่ยผมโซกไปบักไฟแสนไป ไปอีกยอดไปอีกบักไฟแสนน่ะเอาไปอีก โดนตีไหนโดนตีไหน เอา โดนตีไหนบ่
ในตู้น่ะยิงเนี่ยในตู้ยิงมีสองตัวในตู้อ่ะ
บักห้านี่บ่ ซุปเจ้าของอีกตัวนึงวะอีกตัวนึงวะ
ได้สองตัวนั่นแหละ
เอาไฟแสนมานี่ สวยลูกซองสามไม่อยู่นี่ลูกซองสาม
เหมือนว่าในตู้มีตัวนะในตู้มีตัวนะ
ตู้ไหนอีก
หลังไอ้ดรอปหลังไอ้ดรอปหลังไอ้ดรอป
ไอ้ดอกเหรอ
<laughs> ตกลงเขาเอิ้นจากไหน
เมื่อกี้ผมเห็นนี่อ้าวสลิงมีตัวสลิงมันโหนสลิงไปอ่ะเห็นไหม เจ็บ
สุดระยะสุดระยะ
อุ้ยเอ้าหัวแตกเลยอ่ะ
อยู่ไหน
มันโหนตัวโหนสลิงด้วยแล้วก็แถวเต็นท์อะ แถวเต็นท์สองตัวเลย ที่ศพมีเหรียญมีไอวอลเยอะนะ
มันจะโหนสลิงไปไหน ตกไปดิ
ระวังขวาขวากำลังวิ่งเข้า
เขาวงตัวจิดับเดียวตัว โอ้ยเทิงหัวเขาจะฟังนะค่อยๆจับเข้าไปกันเดี๋ยว
ตึงหัวมีนะระวังนะ
โอ้ยนี่ตู้บนเพียบเลยนะ เดี๋ยวเข้าหลังให้
แตกหนึ่งแตกหนึ่งบอกขั้นนะ ยี่มันห่อ เลียนละเลียนเลียนละเลียน จะบอกด้วยเขา
โอ้ยจะตายแล้ว
ว่าได้ดอก เขากันเขากันเขากันนะ
เขาบอกก่อนเขาบอกก่อน
เอาดาววงมันดาววงตัวนึง
เรื่องพันอย่างกันแล้วเข้าไปเอามันห่อ
มีอยู่สองตัวไก่
โอเค เงยขึ้นมานะเงยขึ้นมาตรงลงสีแล้วเห็นไหม
สะพานมีตัวนะสะพานมีตัวนะ
สะพาน
ออกไปเถอะมันนายออกแล้ว ไปนั่งให้โชว์ดีอยู่
โหโคตรแรง
ตั้งวัดติด แต่ว่าลงโน้นแต่ว่าลงโน้น มันด่าเขาด่าสะพานได้สู่หลายหลาย
Killing spree.
บ่ตายเสย
Killing spree.
ตาย ลงทำเพจลงเพจ
ไม่ตายได้ไงไอ้ตัวบนสะพานน่ะ
บ่ตายได้ยังไงวะ มันต้องถึงมือไว้บ้างแล้วเนี่ย
เหลือสองตัวน่าจะบนสะพานตายยัง
ไอ้แบบ
Killing spree.
อ่า
ทำดีทำดี
โอ้ยไอวอลไม่มี
อยู่ใส่อยู่ข้างหน้าป่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยเห็นแถวหน้าเนี่ย
ลืมนี่หรือเปล่านะอยู่ลืมนะเอออยู่สันลืมเนี่ย
อยู่แถวไอ้ ริมนั่นแหละ
เออน้องเตยแบบกอกสามบลา อ๋ออยู่ใต้ตีนได้นี่
ไอวอลนะ
มันมาในไวไวมาก
ไปนู่นแล้วมันวิ่งอ้อม
เออ
<laughs>
<laughs> Yes sir yes sir หมดแล้ว